สวัสดีค่ะ วันหยุดขวัญพาครอบครัวมาทานข้าวนะคะ ทานอาหารเช้าที่ร้าน Fern Forest ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านยอดนิยมของนักท่องเที่ยวตา ชาวต่างชาตินะคะ ที่เราเข้ามาเราจะเป็นคนไทยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นต่างชาติหมดเลยนะคะ นี่ก็มาดูเมนูคร่าวๆนะคะ บรรยากาศเหมือนเรานั่งในบ้านนะคะ ก็คือร่มรื่นของเอ่อต้นไม้ที่ปกคลุมนะคะ โต๊ะนั่งแล้วก็ตกแต่งด้วยเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะทำให้เราร่มรื่น และที่สำคัญใกล้ๆกับโต๊ะนั่งนะคะ ก็จะมีบ่อปลาคราฟอะค่ะ ซึ่งน้องตัวใหญ่มาก ว่ายน้ำโชว์ให้กับลูกค้าที่มาทานอาหารนะคะ ได้ชมนะคะ ดูสิคะน้องน่ารักตัวโตนะคะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องว่ายน้ำไปมานะคะ น้ำบ่อก็จะไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นตัวตัวปลาเนี่ยได้ชัดเจนเลยนะคะ ดูสิคะโตขนาดไหนมาทานที่นี่รู้สึกเอ่อเหมือนทานอาหารอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ชมสวนไป นั่งชิลๆนะคะ แต่วันนี้คนเยอะมากค่ะ โต๊ะเต็มหมดทุกโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ นี่ค่ะ ดูสิคะ เต็มหมดทุกโต๊ะเลย นี่ค่ะ เหมือนนั่งในบ้านนะคะ แล้วก็มีสวนหน้าบ้านให้นั่ง หากใครชอบห้องแอร์ก็ไปทานในบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นเฟิร์นนะคะที่ย้อยลงมาสวยงามนะคะ เขียวขจีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะขวัญก็สั่งเป็นเอ่อผักโขมอบชีส วางเอ่อห่อด้วยแป้งโรตีนะคะ ข้างนอกจะเป็นโรตีค่ะ ข้างใน